รู้ไหมคะว่าจากการศึกษาคนไทยนะคะที่เป็นชาวออฟฟิศทั้งหลายในกรุงเทพค่ะ พบว่ามีการขาดวิตามินดีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ โดยจากงานวิจัยพบอยู่ประมาณ 36.5% ค่ะ หรือ 1 ใน 3 ของชาวออฟฟิศเลยนะคะ ที่ขาดวิตามินดีค่ะ ขาดวิตามินดีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อย่างแรกความแข็งแรงของกระดูกก็จะลดลงค่ะ หรือถ้าในเด็กเองนะคะ ก็จะทำให้กระดูกไม่แข็งแรงเพียงพอ มีสัดส่วนเกณฑ์ความสูงที่ผิดปกติ หรือกระดูกอ่อนเกินไปนะคะ อาจจะเกิดความผิดปกติของกระดูกนะคะ เช่นขาโก่งหรือว่าหลังค่อมได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังอาจจะทำให้ร่างกายมีความเครียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะส่งเสริมทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ เนื่องจากวิตามินดีมีความสำคัญที่จะควบคุมการทำงานของทั้งระบบประสาท แล้วก็ระบบกล้ามเนื้อค่ะ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเมื่อยล้าได้มากขึ้นค่ะ มีความแข็งแรงและทนทานน้อยกว่าปกติได้นะคะ และมีงานวิจัยพบว่าในคนที่ขาดวิตามินดี มีโอกาสที่จะมีน้ำตาลในเลือดที่ผิดปกติได้ค่ะ ทำให้เกิดโรคเบาหวานได้ ถ้าใครไม่อยากขาดวิตามินดี แล้วก็ไม่อยากกินวิตามินดีเสริมที่เป็นอาหารเสริม เดี๋ยวชมในคลิปต่อไปมีวิธีการป้องกันการขาดวิตามินดีมาฝากกันค่ะ